เมื่อลูกค้าเอากุญแจรถมาฝากขาย เราก็ได้ออกไปต้อนรับ รับกุญแจให้เสร็จสรรพ
สวัสดีครับพี่สุชาติ สวยครับคันนี้ก็ฝากขายเหมือนกันเห็นบอกเอากุญแจสำรองที่เหลือมาให้มีลูกค้ามาดูสนใจพอดีเลยพี่สุชาติมาฝากรถ Estima ไว้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วคิดยังไงมาฝากที่เนี่ยครับ
ได้เชื่อใจแล้วก็มีพรรคพวกแนะนำมาว่าที่นี่ชัวร์ดี
อ๋อ ฝากแล้วก็ไม่ซีซัวเชื่อถือได้วันนี้ฝนตกสักนิด <laughs> วุ่นวายเลยกูสาวแวะเอากุญแจมาให้อ่ะ
ครับผม
มีคนมาสนใจยังไงเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะติดต่อพี่สุชาติไปนะฝากเอสติมาไว้นะ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับผม
ใช้เองเนาะเห็นบอกว่าดูแลไปเยอะเลยเห็นบอกดูแลไปเยอะไหมทำอะไรไปมั่ง
2-3 หมื่นเลยฮะ
หลายตังค์อยู่เหมือนกันเนาะเก็บรายละเอียดทุกอย่างแต่ไม่มีชนหนักจมน้ำนะ
ตังค์เลยตังค์ ไม่มีครับไม่มีแน่นอน
รถใช้เองเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการเรียบร้อยเดี๋ยวมีข่าวดีเดี๋ยวรีบโทรไปแจ้งพี่ชาติสวัสดีครับคันนี้เป็น S80 2007 เพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่ารถมือแรก นะครับแสนนิดเดียวปี 2007 นะ S80 อันนี้ฝากขายเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพี่ธนเดชนะครับนี่แกอยู่ซอย 90 นะครับก็มาฝากขายอยู่เหมือนกันแต่ไปตีราคามาก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็เลยมาฝากที่ PP นะฮะแต่เพื่อนเราตำท่านี่กำลังจะรีวิวเลยนะเพิ่มฝนตกซะก่อน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับโอ้ FC น่ารักมากนะครับก็แวะเอากุญแจสำรองมาให้เรานะครับให้เราก็ดำเนินการต่อไปนะครับคันนี้ก็บอกเลยว่ามีคนสนใจเยอะมากๆ Estima นะก็ถือว่าสวยจริงๆมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วแกก็ใช้เองด้วยนะครับแวะเอามาให้ขนาดฝนตกแล้วเพื่อนๆนะโอ้โหฝนตกฟ้าร้องนี่แกก็ยังอุตส่าห์เป็นธุระนะฮะเอากุญแจมาให้เลยน่ารักมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกครับฝากรถกับ PP ฮะปลอดภัยหายห่วงครับ ส่วนคันนี้นะครับ Estima เมื่อกี้นี้เป็นพี่สุชาติก็เอากุญแจมาให้อ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อไปว่ารถฝากขาย PP นะครับจะออกกันไวขนาดอย่างไรนะจ๊ะขอบคุณครับแป๊บ